SME หรือ Medium Size Enterprises คือธุรกิจขนาดกลาง โดยอาจจะเป็นเจ้าของกิจการคนเดียว บุคคลธรรมดา รวมไปถึงห้างหุ้นส่วน แต่ก็ยังขึ้นอยู่กับลักษณะของกิจการ เพราะมีทั้งธุรกิจค้าส่ง และธุรกิจค้าปลีก และจำนวนแรงงานก็ไม่จำเป็นจะต้องมีมาก ก็สามารถดำเนินการได้ หรือเรียกว่าธุรกิจซื้อมาขายไป
Startup คือการวางโมเดลธุรกิจนโยบายต่างๆ ในการสร้างรายได้ที่สามารถทำได้อย่างซ้ำๆ ได้อย่างไม่มีจำกัด สามารถอธิบายได้ง่ายก็คือ การก่อตั้งธุรกิจที่มีการเห็นภาพได้ชัดเจน วัดผลได้และมีปริมาณที่เพิ่มขึ้น กำไรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดด เช่น แอปพลิเคชัน Facebook และ Google ที่ให้เราสืบค้นข้อมูล ค้นคว้า ติดต่อสื่อสารกันได้สะดวกค่ะ
ความแตกต่างก็คือธุรกิจ Startup จะมีการวางโมเดลธุรกิจในการสร้างรายได้ สามารถทำซ้ำได้โดยไม่จำกัด และขยายตัวได้ เช่น ไลน์แมน ฟู้ดแพนด้า แกร็บฟู้ด กล่าวคือ ผู้บริหารไม่จำเป็นต้องซื้อรถในการขนส่ง แต่ใช้แนวคิดการแบ่งปันทรัพยากรให้เกิดคุณค่าทางธุรกิจ ใครที่สนใจก็มาสมัครได้เลย ทำซ้ำกันได้ทุกที่ เช่นในกรุงเทพ และขยายไปตามจังหวัดต่างๆ โดยอาศัยแพลตฟอร์มที่ให้บริการแบบเดิม
แต่ SME ต้องการยอดขายที่เพิ่มขึ้น ต้องอาศัยการผลิตสินค้าขึ้นมาใหม่ หรือไปรับสินค้าเพื่อมาขายต่อ ตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการต้องการรายได้ที่เพิ่มขึ้น ก็ต้องหาลูกค้าที่เพิ่มขึ้น และหาวัตถุดิบเพื่อมาผลิตสินค้าเพื่อให้ได้สินค้าเพื่อไปขาย
ข้อดีของ SME นะครับ หนึ่ง ได้รับการสนับสนุนเชิงนโยบายจากรัฐบาล สอง ได้รับการสนับสนุนเชิงนโยบายจากภาคเอกชน และ สาม สามารถยกระดับและปรับตัวได้ง่ายมากกว่าองค์กรขนาดใหญ่ครับ ข้อจำกัดนะครับ หนึ่ง ธุรกิจส่วนใหญ่ไม่ได้วางแผนระบบบริหารงานไว้สำหรับการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ สอง มีโอกาสสภาพทางการเงิน เพราะส่วนใหญ่เป็นเงินหมุนเวียนในธุรกิจนะครับ สาม ไม่ได้คำนวณต้นทุนอย่างรอบคอบทำให้ไม่ได้กำไรและไม่สามารถเติบโตได้ครับ
ข้อดีของ Startup หนึ่ง ได้รับการสนับสนุนเชิงนโยบายจากรัฐบาล สอง ส่วนมากเป็นธุรกิจผู้ใหญ่บริการ ไม่จำเป็นต้องมีสินทรัพย์ถาวร ทำให้รับรู้ผลกำไรได้ดีกว่า สาม เป็นธุรกิจผู้ให้บริการที่เกื้อหนุนกัน ข้อจำกัดของ Startup มีด้วยสามข้อคือ หนึ่ง ความเสี่ยงด้านการเงิน สอง มีโอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จสูง สาม ไม่มีทรัพย์ถาวร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ